สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่โรยโรยหวานหวานกระเจี๊ยบไว้ งอกมาเต็มไปหมดเลย ทีนี้จะทำยังไงดี เราต้องถอนแยกมันนะ คืออย่างที่เราบอกแล้วคือพวกพืชพวกนี้ ถ้าเมล็ดพันธุ์แข็งแรงโรยโรยหวานหวานเขาก็จะงอก กระเจี๊ยบนี่กินดีนะ ฝักเขาเนี่ยมีเมือกใช่ป่ะ เขาทำให้ เอ่อขับถ่ายดี เคลือบกระเพาะด้วย แล้วก็ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดีเลยนะเนี่ย ลดไขมันในเลือดได้ด้วย ไปหามาปลูกกันนะจ๊ะ ปลูกเสร็จแล้วเก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้ โรยๆหวานๆไว้บ้าง เนี่ยกระเจี๊ยบพอเขาโตมาอีกหน่อย ให้เขาโตอีกสักนิดนึง ตัดแต่งกิ่งเขา เขาจะได้ ออกมาอีกเยอะๆ อันนี้จะเหลือไว้สักกี่ต้นดีเนี่ย อยู่ในวงบ่อซีเมนต์ จะเอาไว้สักสองสามต้นดีไหม แกะออกมาแล้วมาโรยหวานๆลงพื้นดินไปนั่นแหละ ไม่มีอะไรมากเลย การปลูกพืชของเรา ถ้าเข้าใจธรรมชาติแล้วมันจะปลูกได้ไม่ยากหรอก ดินไม่เป็นกรดเป็นด่าง เมล็ดพันธุ์สมบูรณ์แข็งแรง โรยๆหวานๆไว้ เดี๋ยวมันก็งอกมาเอง เรียนรู้ไปด้วยกัน ใช้น้ำหมักเศษอาหาร ใคร เอ่อทำน้ำหมักเศษอาหารเอาไว้นะจ๊ะ เพราะน้ำหมักเศษอาหารสามารถจะไปหมักนู่นหมักนี่ต่อได้อีก คือถ้ามีน้ำหมักเศษอาหารแล้วก็ไม่ต้องมีน้ำตาลทรายแดงอีกต่อไป ยกเว้นฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ จำเป็นต้องใช้น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดง ไปแล้วหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกๆคน เวลาไปตรวจสุขภาพร่างกายก็ตรวจสุขภาพดวงตาด้วยนะจ๊ะ แค่นี้นะ